สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้ค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย By ครูเป้ค่ะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 33 แล้วนะคะ ของการเรียนรู้ของเรา เราอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กค่ะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้สร้างฝันนักคิดค่ะ วันนี้นะคะสาระการเรียนรู้ย่อยของเรา ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆ คุณครูเป้มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆค่ะ ในเพลงรูปร่างรูปทรงค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
เรามาต่อกันที่กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะเด็กๆ ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นความสามารถที่เรานำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เช่นการแก้ไขปัญหาค่ะ การคาดคะเนค่ะ การเชื่อมโยงคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูเป้ก็จะยกตัวอย่างให้เด็กๆนะคะได้ฟังนะคะ เช่นนะคะ เด็กๆไปตลาดค่ะ อยากซื้อผลไม้ เด็กๆก็เลือกผลไม้ให้แม่ค้านะคะ ชั่งกิโลให้เด็กๆ แล้วเด็กๆก็นำเงินนะคะ จ่ายให้กับแม่ค้าไปนะคะ เห็นไหมว่าคะว่าคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลยค่ะ ใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเป้ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้เท่ากับจำนวนตัวเลขด้านหน้าที่กำหนดไว้ให้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเอง ส่งมาที่ไลน์กลุ่มของเรานะคะ คุณครูเป้และเพื่อนๆรอชื่นชมอยู่ค่ะ คุณครูเป้มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ